น้ำหก
ขอจอด
โอ้เยอะแท้
กูแหลกนี่เอง
เกินไป
เอา
อ๋ออย่าหลง มาเฮียอะไร
ไอ้ เยี่ยม
โอ้ยพี่ เฮ้รอดไปสัตว์ เอา เหลือก็เหลือน้อยกูก็ฆ่ามันได้สัตว์ หมวกกูหนา
โอ้โหเหลือละหก
สัตว์
เออ
Headshot. Helmet protection.
โอ้ยอารมณ์ดีละ
เฮ้ยมายิงไม่ตายวะ
อารมณ์ดีซะเหลือเกิน
สัตว์เอ้ย นี่เนอร์บา
Double kill. Triple kill.
มึงจะไปไหนสัตว์
Helmet protection. Chain killer.
เอ้าไอ้เหี้ย
อยู่
นะ
เขามีจัดทีมแข่งด้วยนี่
อะไร
Headshot. Double
ว่าอะไร เปิดสนามต้อนรับทีมแข่ง ไอ้ทีมแข่ง
Chain headshot.
อะไรวะนี่ทีมแข่งทั่วประเทศอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ตั้งสามต้องชนะ
Chain killer.
บุกเหี้ยเลยเหรอ กูไม่ชอบด่านนี้กูเล่นไม่เป็นเลย
โอ้ระเบิด ตายก็ตาย
Double kill.
โอ้ยแม็ก
Triple kill.
อ้าว เอสตา
DJSR.com.
แป๊บ
Protection. Killer.
กูโดน
Double kill. Triple kill. Headshot.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเด้
Chain killer. Headshot.
ยิงทะลุไม้อะหัวแตกอะ ร้าน คุ้มนะเนี่ย
Helmet protection.
โอ้ยมา
เข้าแล้วกำลังเข้ากำลังเข้า
โอ้
โอ้โห กูแม่งไม่ถนัดมุมนี้มาก
Chain stopper.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มใหม่
ข้างๆข้างๆฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่ค่อยได้เล่น
สองตัว
สไน กะไม่ค่อย มาหาละ เดี๋ยวหมดละ เอ้
กูรอบอกอย่างเดียวเลย
สองดอก ที่ดอกไม่ตาย
ไอ้นี่นะสมาคมคนผัวอะไรที่มันท้าดวลแคนอะ ที่
Headshot.
ไอ้เลเวล2อะ
Double kill. Triple kill.
เออมันจะท้าตีแคนกับเรา
Headshot.
บอกตอนไหน
บอกว่า
อ๋อ โอมาว่ะ ครบแล้วแกนเรา
เจิม โหยเลือดละหนึ่งไอ้ชิบหายเอ้ย
จบตาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออวัดวอวัดวอไหมวอไหม
ใครนี่
เออไอ้ฟุกใช่ไหม ไอ้ฟุกหรือไอ้เฟรม
Double kill.
เออไอ้ฟุ กวะ
Red team win.
ไอ้อะไร
ไม่ก็ชอบ จออ่ะ
ไม่ก็
เอาแคนหมาบอกเลย
อยู่ ฟังอยู่
ฮะ
ภาษา
ได้ยินนะ
ว่ามึงพิมพ์เอาดีกว่าเฮียฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
ก็พูดอะไรแหละ
โอ้
<laughs>
กำ
เอ้ยแป้นพิมพ์ก็เสียแป้นพิมพ์ไม่ได้พูด
ซ่อมที่อะไรเช่าไอ้สัส
ไปวอร์มปะ
เย้ตังไม่พันแล้ว ขอแคนเนี่ยมันก็ไม่ให้ไม่หรอก
โยโย
ฮะ
ไปวอร์มปะ
มึงอะไร
กูกำลังเข้ารอ
ได้ยินไหม
ได้
เออ
ได้ยินอ่ะ
เออ
แต่ได้ยินอ่ะได้ยิน
ดีแล้ว
กูรำคาญ
ไอ้พูดอะไรกันเนาะ
ได้ยิน ได้ยินแล้ว เออปิดเพลง ไปวอลแข่งเราอ่ะ
<laughs> ขายวะไม่มีดอก
ไข่วะไอสัตว์เอ้ย กดไปเลยนะไอเนี่ยมันจะดวน ข้อมูล
ถามมันวะ โอ้ไม่เอาตัวอ้วน ไปยิงมันมันต้องเปิดยิงมันดีกว่า
กดตี
เออหรอก
ยิงมันไม่เอาหรอกอ้วนอ่ะ
ไอโยโย โย
ฮะ
โยโย
อะไร
ไอ ตัวเขาโดนแบนเว้ย7 วัน
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยพิมพ์บอกแล้ว
เขาเล่น เขามึนเฮีย
เฮ้ยเปิดให้หน่อยเอ้ย
เอ้ยเบอร์ให้โอมเอ้ยเบอร์ให้โอ๊ตเลย เอ้ยสองดำ น่ารักอ่ะ เขามีสองตวงอันนี้สองดำ
น่ารักอ่ะ
สองพลาสติก
เฮ้ยเล่น
แบบเดียวมีแบบเดียว
เล่นเล่น
โค้ดได้ไหมเอาไหมเติมโค้ดไหม
พูดแล้วมันวะ
เออดีไอ้พริกแม่งอะไรของมันหรอกบอกว่าอะไร บอกว่าจะขายซองขาวบอกซองขาวหมดอายุเอ้ย
บางคนจะบอกว่าจะเป็น
เริ่มมาทำลายกำแพง
ขาว แคบเหลือซองขาวไหมครับซองขาวหมดอายุแล้วค่ะ
พอตอนบ่ายปั๊บ เออเหลืออยู่ค่ะน้องเอาไหม
ตอน เกียนอายุอีกแล้วเนาะโอ้
นี่แหละไก่เปิดมากินดอก